สวัสดีค่ะ พบกับ แอล ดับเบิลยู เอ็น สี่คูณสี่ เรานะคะ วันนี้เราจะมาโชว์งานติดตั้งกันชนท้ายรุ่น อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง สาม เอ ติดตั้งกับรถ Isuzu D-max สองพันยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้สามารถติดตั้งได้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึงปัจจุบันเลยนะคะ และระบบไฟฟ้าของรถ ไม่ว่าจะเป็นกล่องเรดาร์หรือว่าเซ็นเซอร์ถอย ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกเราจะต้องถอดกันชนท้ายเดิมของรถออกมาก่อนค่ะ สำหรับรถตัวท็อปจะมีกล่องเรดาร์อยู่บริเวณด้านข้างค่ะ ให้เราแกะออกมาแล้วย้ายไปประกอบตรงกันชนท้ายตัวใหม่ค่ะ แป้นเหล็กที่ยึดอยู่ในกันชนท้ายจะถูกออกแบบมาอย่างดีค่ะ ให้เรานำกล่องเรดาร์ไปใส่ได้เลย โดยไม่ต้องดัดแปลงใดๆค่ะ โดยเราจะติดตั้งกล่องเรดาร์แบบนี้ทั้งหัวมุมซ้ายขวาของกันชนเลยนะคะ แผ่นปิดด้านหน้าของกล่องจะเป็นแผ่นพลาสติก ดังนั้นสัญญาณเรดาร์จะสามารถทะลุผ่านออกมาทำงานได้ตามปกติค่ะ ประกอบเซ็นเซอร์ทุกจุดเข้าไปในกันชนท้ายให้เรียบร้อย สามารถใส่เข้าไปในรูได้เลยไม่ต้องดัดแปลงใดๆค่ะ ต่อไฟถอยและไฟส่องป้ายรถให้เรียบร้อยก่อนติดตั้งค่ะ เมื่อถอดกันชนท้ายเดิมของตัวรถออกมาจะมีช่องโหว่ด้านข้าง ให้เรานำชิ้นพลาสติกไปประกบไว้ให้เรียบร้อยค่ะ โดยกดเขี้ยวล็อกให้พอดีกับกันชนท้าย และขันน็อตหัวล่มสองตัว ยึดด้านหน้าและด้านใต้ของชิ้นพลาสติกค่ะ นำน็อตที่เชื่อมกับแผ่นเหล็ก เอ็ม สิบสอง คูณ สี่สิบ สอดเข้าไปในรูคัสซีข้างละสองตัว เตรียมพร้อมสำหรับติดตั้งกันชนท้ายค่ะ ทำทั้งคัสซีด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะ ต่อไปยกกันชนท้ายขึ้นทาบกับตัวรถ พยายามปรับบริเวณขายึดให้แนบกับคัสซีรถ และน็อตที่เราใส่รอไว้ค่ะ นำแหวน เอ็ม สิบสอง และน็อตตัวเมียมาขันล็อกด้านใต้ ขันยึดไว้ข้างละสองตัว ล็อกกันชนท้ายให้แนบกับคัสซีรถค่ะ โดยเราจะขันล็อกไว้แบบนี้เหมือนกันทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำน็อต เอ็ม สิบสอง คูณ สามสิบ พร้อมแหวน สาม ตัว ขันเข้าไปตรงด้านข้างของคัสซีค่ะ เมื่อใส่น็อตครบทุกตัวแล้ว ให้เรา recheck ขันน็อตทุกตัวให้แน่นค่ะ และโดยสรุปแล้วในคัสซีหนึ่งข้าง เราจะใช้น็อตล็อกไว้ทั้งหมด ห้า ตัว แน่นหนาสุดๆไปเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายต่อไฟถอยและไฟส่องป้ายเข้ากับตัวรถให้เรียบร้อยค่ะ และเพียงเท่านี้งานติดตั้งกันชนท้าย อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง สาม เอ สำหรับรถ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ ติดตั้งง่ายไม่ต้องดัดแปลงใดๆเลย แถมระบบไฟฟ้าของตัวรถสามารถทำงานได้ตามปกติ กันชนท้ายแบบหนา ขายึด แปด มิล สามารถนำไปใช้งานลากได้จริงค่ะ และวันนี้เราต้องจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางตามนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ